When twilight falls, stars appear. When winter ends, spring is here. When storm clouds pass, skies are clear. When I'm alone, you are near. When breezes blow,
ในชั่วโมงนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของการคำนวณพื้นที่นะคะ ชั่วโมงที่แล้วนะคะนักเรียนทราบแล้วว่าเกี่ยวกับหน่วยการวัดพื้นที่ใช่ไหมคะ เรานะคะหน่วยการวัดพื้นที่นะเราก็เรียนในระบบอะไรบ้างระบบเมตริกระบบอังกฤษนะคะแล้วก็มาตราไทยนะคะในวันนี้เดี๋ยวเรามาดูว่านะคะในการคำนวณเกี่ยวกับพื้นที่นะถ้าพูดเกี่ยวกับพื้นที่เนี่ยนักเรียนจะเห็นว่า ลักษณะของพื้นที่หรือเนื้อที่ทั้งหลายเนี่ยมันจะเป็นรูปอะไรนะคะ พื้นที่ทั้งหลายจะเป็นรูป สี่เหลี่ยมจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมมีสี่เหลี่ยมอะไรบ้าง สี่เหลี่ยมจัตุรัสสี่เหลี่ยมผืนผ้าสี่เหลี่ยม คางหมูสี่เหลี่ยม รูปว่าวสี่เหลี่ยมด้านขนานและก็ สี่เหลี่ยมที่ไม่จัดอยู่ในรูปสี่เหลี่ยมที่กล่าวมาเราก็เรียกว่าสี่เหลี่ยมใดๆใช่ไหมคะ ดังนั้นนอกจากสี่เหลี่ยมแล้วยังมีลักษณะของรูปอะไรอีก สามเหลี่ยมนะคะแต่น้อยมากใช่ไหมคะที่พื้นที่จะเป็นรูปอะไรนะสามเหลี่ยมส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะเพราะฉะนั้นในการคำนวณพื้นที่เนี่ย นะนักเรียนก็จะต้องรู้จัก สูตรการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมต่างๆก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาทบทวนจริงๆแล้วนักเรียนเคยเรียนมาแล้วใช่ไหมคะ สูตรการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมโดยเฉพาะสี่เหลี่ยมที่นักเรียนบอกไปอันดับแรกสี่เหลี่ยมอะไรนะคะ จัตุรัส ถ้าเป็นลักษณะของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเราใช้สูตรว่าไงนะคะ ด้านคูณด้านนะคะเพราะลักษณะของสี่เหลี่ยมจัตุรัสเป็นยังไง มีด้านทุกด้านยาวเท่ากันนะคะเพราะฉะนั้นก็ใช้สูตรว่าด้านคูณด้านหรือเราใช้ว่าด้าน ด้านอะไร ด้านยกกำลังสองนะคะ จากสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าซึ่งเป็นสี่เหลี่ยมที่นิยมใช้นะคะในการอะไรคะหาพื้นที่อย่างเช่น ในการที่ส่วนใหญ่ก็สร้างบ้านใช่ไหมคะสร้างบ้านสร้าง ทำห้องนอนห้องนั่งเล่นห้องอะไรส่วนใหญ่จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าซะส่วนใหญ่นะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนก็น่าจะนะคะสามารถคำนวณเนื้อที่ได้ว่าถ้าเรามีเนื้อที่แปลงหนึ่งเราต้องการสร้างบ้านนะคะเท่าไหร่เนื้อที่เท่าไหร่นะคะที่เหลือจะทำอะไรบ้างสร้างสนามหญ้าใช่ไหมคะทำแปลงผักหรือปลูกพืชสวนครัวนะคะเราก็สามารถที่จะทำได้คำนวณได้นะเพราะฉะนั้นเราต้องมารู้จักวิธีการคำนวณนี้เนื้อที่บางที่เนี่ยมันอาจจะไม่เป็นรูปสี่เหลี่ยมตามที่เราเรียนหรือสามเหลี่ยมมันอาจจะเป็นรูปนะคะว้าวว้าแหว่งแหว่งนะเราก็ต้องสามารถทำไมได้หาได้โดยใช้ความรู้พื้นฐานที่เราเรียนไปในหลายๆรูปนะคะไม่ว่าจะเป็นสี่เหลี่ยมข้างหมูสี่เหลี่ยมอะไรเราก็นำมาใช้ในการหารูปต่างๆนะนี้เวลาเราจะหารูปต่างๆที่นะมีลักษณะไม่ใช่รูปสี่เหลี่ยมมันอาจจะเป็นรูปว้าวๆแหว่งๆอย่างที่ครูว่าเนี่ยนะคะเราก็สามารถทำให้มันเกิดอะไรได้ เราก็ลากใช่ไหมคะลากเส้นแบ่งให้มันเกิดเป็นรูปสี่เหลี่ยมหรือรูปสามเหลี่ยมแล้วเราก็ทำไมคะหาพื้นที่แล้วเราก็นำมันมา บวกกันหรือมาลบกันเราก็จะได้พื้นที่ตามที่เราต้องการใช่ไหมคะ เดี๋ยวมาทบทวนเกี่ยวกับสูตรการหาพื้นที่ก่อน นักเรียนนะคะเปิดหนังสือเรียนหน้า 78 นะคะ ต้นทางเปิดแล้วปลายทางนะคะเปิดหนังสือเรียนควบคู่ไปจะได้รวดเร็ว เรามาทบทวนเกี่ยวกับการหาพื้นที่นะคะ นักเรียนมีความรู้พื้นฐานมาดีแล้วนะคะทบทวนอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะนะคะมาคำนวณกันเอามาดูเลยนะคะ เอาให้นักเรียนนะคะนำดินสอนะคะเขียนลงไปในหนังสือเลยหน้า 78 การคำนวณเกี่ยวกับพื้นที่นะคะพื้นที่กับความยาวของด้าน คงจะพบแล้ว มาดูเลยค่ะ จงหาพื้นที่ของรูปต่างๆโดยเขียนความสัมพันธ์ของความยาวของด้านที่เกี่ยวข้องกันเช่น ดูตัวอย่างนี้ก่อนนะคะ ก็ให้นักเรียนเนี่ยหาพื้นที่ ของรูปต่างๆ โดยเขียนความสัมพันธ์ ของความยาวของด้านที่เกี่ยวข้องกันนะคะ นักเรียนจะเห็นแล้วว่า รูปสี่เหลี่ยม นะคะ A B C D มีมุมสี่มุมเป็นมุมฉากเพราะนั้นรูปสี่เหลี่ยมรูปนี้เรียกว่าสี่เหลี่ยมมุมฉากสี่เหลี่ยมมุมฉากก็มีสองชนิดคือสี่เหลี่ยมผืนผ้ากับสี่เหลี่ยมจัตุรัสแต่ถ้าเป็นรูปลักษณะนี้ก็คงจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเราก็ใช้สูตรว่า ด้านกว้างคูณด้านยาว AB นะคะเป็นด้านยาว BC เป็นด้านกว้างแล้วก็จะได้ว่า AB คูณกับ BC หรือ BC คูณกับ AB ได้ไหมคะ ได้อ้าว อันสี่เหลี่ยม ABCD เป็นสี่เหลี่ยม มุมฉากนะคะ พื้นที่สี่เหลี่ยม ABCD เท่ากับ AB คูณ BC ตารางหน่วยอย่าลืมใส่หน่วยด้วยพื้นที่ใช้คำว่าตารางหน่วยอันนี้เป็นตัวอย่าง ข้อต่อไปนักเรียนเขียนลงไปเลยนะคะข้อที่1ในหนังสือเรียนนะคะทบทวนความรู้เดิม สามเหลี่ยม ABC เป็นรูปสามเหลี่ยมใดๆพื้นที่ของสามเหลี่ยม ABC เท่ากับ เท่าไหร่ เศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูง สามเหลี่ยม ABC สามเหลี่ยม ABC มีอะไรเป็นฐาน BC เป็นฐานมีอะไรเป็นส่วนสูง AD เป็นส่วนสูงใช่ไหมคะ เพราะนั้นใช้สูตรจะได้ว่า เศษ1ส่วน2คูณ BC คูณ AD พื้นที่รูปสามเหลี่ยมนะคะเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูงเราก็มาดูฐานก็คือ BC สูงก็คือ AD ก็คือเศษ1ส่วน2คูณ BC คูณ AD ตารางหน่วย ต่อไปข้อที่2สี่เหลี่ยมอะไรคะเนี่ย สี่เหลี่ยมด้านขนาน สี่เหลี่ยมด้านขนาน A B C D เป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานมีพื้นที่ สี่เหลี่ยม A B C D เท่ากับ ด้านขนานค่ะ ฐานคูณสูงความยาวฐานคูณความสูงอะไรเป็นฐาน A B สูงก็คือ D E ตารางหน่วย ต่อไป จริงๆเรียนมาแล้วไม่ใช่เหรอคะลืมหมด นะเรียนมาตั้งแต่ประถมเลย เลยลืมหมดเลยต่อไปข้อที่3รูปที่3นะคะ รูปที่3สี่เหลี่ยมคางหมู สี่เหลี่ยมคางหมู มันจะมีสมบัติว่าไงสี่เหลี่ยมคางหมูนิยามของสี่เหลี่ยมคางหมูเป็นไง ไม่ใช่ มีด้านตรงข้ามขนานกันหนึ่งคู่ไม่ใช่ยาวเท่ากันนะคะขนานกันหนึ่งคู่จากรูปมีด้านคู่ไหนขนานกันคะPQ ขนานกับ SR มีคู่ขนานหนึ่งคู่นะคะรูปสี่เหลี่ยมคางหมูจะมีคู่ขนานนะถ้ามีด้านที่ไม่ขนานกันเนี่ยยาวเท่ากันเราก็เรียกว่าสี่เหลี่ยมคางหมูหน้าจั่วนะคะอันนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมู มีอะไรมี ST เป็นอะไร เป็นส่วนสูงนะคะเป็นส่วนสูงเพราะฉะนั้นพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูก็เท่ากับ ลืมหมดเลยเท่ากับอะไรคะ เศษ นะเวลาเราจะหาพื้นที่จำไว้เลยนะคะนักเรียน เราส่วนใหญ่แล้วนักเรียนเนี่ย จะจำได้สูตรการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมหรือใครจำไม่ได้เลย สูตรการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมไม่ว่าสามเหลี่ยมใดๆก็ตามใช้สูตรว่าเศษ1/2คูณฐานคูณสูงเพราะฉะนั้นเวลาเราจะหารูปสี่เหลี่ยมเนี่ยถ้าเกิดแล้วว่าเราลืมสูตรการหาพื้นที่นะคะเราหาได้โดยวิธีการลากเส้นทแยงมุมคู่หนึ่ง นะมันจะเกิดรูปสามเหลี่ยมสองรูปแล้วเราก็หาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมสองรูปนำมาทำไมกันได้บวกกันแต่เราต้องทราบความยาวของเส้นทแยงมุมนะคะเพราะนั้นนะคะอันนี้ถ้าเราลากเส้นทแยงมุมมาหนึ่งเส้น มันก็จะทำให้เกิดรูปอะไรคะ สามเหลี่ยมสองรูปนำรูปสามเหลี่ยมสองรูปมารวมกันเพราะนั้นมันจะมีคำว่าอะไรคะ เศษ1/2เราก็จะได้ว่าเศษ1/2คูณ PQ กับ RS เป็นอะไร PQ กับ RS เป็นอะไรคะ อ้าว PQ กับ RS เป็นอะไรคะ ผลบวกของ เป็นคู่อะไรคะคู่ขนานอย่างนี้เราเรียกว่าคู่ขนานนะคะเพราะฉะนั้นพื้นที่ของสี่เหลี่ยมนะคะ PQRS เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูสูตรใช้ว่าเศษ1/2คูณผลบวกของด้านคู่ขนานแล้วก็คูณ อะไรคะเนี่ย ST คือส่วนสูง ไปทบทวนมานะคะ เป็นเรื่องที่เรียนแล้วทั้งนั้นพื้นที่ใช้หน่วยว่าตารางหน่วยถ้าเราไม่ทราบว่าหน่วยอะไรเราใช้คำว่าตารางหน่วย ต่อไปรูปที่สี่ สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมรูปว่าวสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะถ้านักเรียนสังเกตดีๆมันก็จะมีเส้นอะไรคะทะแยงมุมสองเส้นใช่ไหม ถ้าเราดูเส้นทะแยงมุมเส้นเดียวก่อน D F ก็จะได้สามเหลี่ยมกี่รูปสองรูปแล้วก็จะได้ G ตรงนี้ใช่ไหมคะเป็นส่วนละส่วนสูงตรงนี้ก็เป็นส่วนสูงเพราะเราก็หาสามเหลี่ยมสองรูปนี้มาบวกกันก็จะได้สี่เหลี่ยมรูปอะไรคะรูปว่าวหรือถ้าเราเอาแบ่งนะคะลากเส้นนี้เป็นเส้นทะแยงมุมนี้ นะแบ่งก็จะได้สามเหลี่ยมสองรูปนี้เหมือนกันอันนี้ก็เป็นส่วนสูงอันนี้ก็เป็นส่วนสูงใช่ไหมคะเพราะนั้นก็สามเหลี่ยมสองรูปเหมือนกันนะแล้วก็ดูอันนี้ถ้าเอานี้ เป็น GE ถ้าเราบอกว่า GE เป็นเส้นทะแยงมุมที่แบ่งสี่เหลี่ยมนี่เป็นสองรูปเราก็จะได้นี้เป็นฐานนะคะถ้าเราเอา DF แบ่งเราก็จะได้ DF เป็นฐานตรงนี้ก็เป็นส่วนสูงเพราะนั้นมันก็จะได้ว่าอะไรคะ สามเหลี่ยมสองรูปก็เป็นเศษ1ส่วน2ละ คูณ อันนี้เส้นอะไรคะทะแยงมุมนี้ก็เป็นเส้นทะแยงมุมนะคะ ก็ได้เท่ากับเศษ1ส่วน2คูณผลคูณของเส้นทะแยงมุม นะคะตารางหน่วย เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าถ้าจำสูตรไม่ได้นะคะ นักเรียนก็ลากเส้นทะแยงมุมหนึ่งเส้นมันก็จะเกิดรูปสามเหลี่ยมสองรูป นะเพราะฉะนั้นมันก็จะได้ไอ้เส้นทะแยงมุมที่ลากก็คือฐานแล้วไอ้ส่วนอีกนะคะที่ลากจากอีกมุมหนึ่งมายังฐานนี้ก็เรียกว่าส่วนสูงนะ ถ้าเอา EG เป็นฐานอันนี้ก็เป็นส่วนสูงนะ เพราะนั้นก็คือนะฐาน นะก็คือเส้นทะแยงมุมของอันนี้ถ้าเป็นรูปสามเหลี่ยมเป็นฐานแต่ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็เป็นทะแยงมุม เส้นทะแยงมุมนะคะเพราะฉะนั้นใช้สูตรว่าเศษ1ส่วน2คูณผลคูณของเส้นทะแยงมุมตารางหน่วย จำไว้นะคะถ้านึกสูตรไม่ออก ก็ลองวิเคราะห์ดูก็จะได้นะคะ ต่อไป ลืมหมดเลยนะ ตอบไม่ได้เลยนะคะไปทบทวนนะ ต่อไป รูปที่5สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนก็เป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานชนิดหนึ่งใช่ไหมคะแต่มันจะมีด้าน ยาวเท่ากันทุกด้านคล้ายสี่เหลี่ยมอะไร จัตุรัสแต่ต่างกันตรงไหน มุมไม่เป็นมุมฉากแค่นั้นเองนะคะใช้สูตรว่าไง สูตรใช้ อะไรคะเศษ1ส่วน2คูณผลคูณเส้นทะแยงมุมเหมือนกัน นะคะหรือ อันนี้เป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะที่เวลาให้วาดก็นิยมวาดแบบนี้กันใช่ไหมคะ หรือมาดูอีกลักษณะหนึ่ง ถ้าเป็นลักษณะนี้นี่ก็สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะ เราก็ใช้สูตรเมื่อกี้เหมือนกันใช้เศษ1ส่วน2คูณผลคูณเส้นทแยงมุมหรือเราจะใช้ในลักษณะของสูตรของสี่เหลี่ยมด้านขนานก็ได้ก็คือฐานคูณสูงฐานมันก็คือ AB สูงเราก็ต่อนะคะต่อด้านฐานออกมาแล้วก็ลากเส้นจากมุมหนึ่งมาตั้งฉากกับฐานเราเรียกว่าส่วนสูงนะคะเพราะนั้นเราก็จะใช้ว่าฐานคูณสูงก็ได้ตามสี่เหลี่ยมด้านขนานก็คือ AB คูณ CE นะคะ ทีนี้จะใช้สูตรอะไรเราก็ต้องดูว่าโจทย์กำหนดอะไรมาให้บ้างนะคะ ต่อไปรูปสุดท้ายนะคะในหนังสือเรียนคือรูปที่6นี่เรียกส่วนสูงรูปที่6สี่เหลี่ยมใดๆนะคะเหมือนกันในรูปสี่เหลี่ยมใดๆถ้าเราไม่สามารถ คือเราจำสูตรไม่ได้เนี่ยเช่นเดียวกันให้ลากเส้นทแยงมุม นะคะ1เส้นก่อนแล้วก็ลากเส้นจากมุมยอด โทษลากเส้นทแยงมุมก่อนนะคะแล้วก็ลากเส้นจากมุมที่เหลือเนี่ยมาตั้งฉากกับเส้นทแยงมุม พอลากเส้นทแยงมุมเส้นหนึ่งเนี่ยมันจะเกิดรูปอะไรคะสามเหลี่ยมสองรูปนะคะแล้วก็ลากเส้นจากมุมที่เหลือมาตั้งฉากกับเส้นทแยงมุมมันก็จะได้ส่วนสูงเพราะนั้นเราก็สามารถหารูปสามเหลี่ยมได้กี่รูปสองรูปแล้วนำมาบวกกันก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมใดๆดังนั้นสูตรมันก็เหมือนกันนะคะแต่นักเรียนสังเกตรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้เส้นทแยงมุมอีกนะคะเส้นหนึ่งเนี่ยเวลาลากแล้วเนี่ยมันจะไม่นะ เพราะฉะนั้น มันจะใช้นะคะผลคูณของเส้นทแยงมุมเหมือนรูปอื่นไม่ได้มันต้องใช้ว่าอะไรคะเพราะเส้นทแยงมุมพอลากมาเนี่ยส่วนสูง นะคะของรูปหนึ่งกับอีกรูปหนึ่งมันไม่มาต่อเชื่อมเป็นเส้นเดียวกันเหมือนรูปอื่นนะคะเราก็เลยใช้ว่านะเศษ1ส่วน2ก็คือใช้เส้นทแยงมุมเนี่ยเป็นฐานแล้วก็อันนี้ก็เป็นส่วนอะไรคะส่วนสูงมันส่วนที่ลากจากมุมหนึ่งมาตั้งฉากกับ นะคะเส้นทแยงมุมเนี่ยเราเรียกว่าเส้นอะไรทราบไหม เส้นอะไรคะ เรียนมาแล้วเรียกว่าเส้นกิ่ง ใช่ไหมคะเรียกว่าเส้นกิ่งเพราะฉะนั้นเราก็ใช้ว่าเศษ1ส่วน2ใช่ไหมคะคูณผลบวกของเส้นกิ่งแล้วคูณเส้นอะไรคะทแยงมุมนะ เศษ1ส่วน2คูณเส้นทแยงมุม คูณผลบวกของเส้นกิ่งนะคะ P R เป็นเส้นทแยงมุม S Y นะคะ Q X นี่เป็นเส้นกิ่ง นะหรือถ้าเราดูในรูปของสามเหลี่ยมสองรูปมันก็คือส่วนสูงเห็นไหมคะส่วนสูง อันนี้ก็คือฐานนะเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ว่าเศษ1ส่วน2คูณ นะคะเส้นทแยงมุมคูณผลบวกของเส้นกิ่ง ตารางหน่วย